คุณแฟนจะบินกลับวันนี้แล้วนะคะทุกคน บินมาฉลองวันเกิดแล้วก็วันนี้ก็จะกลับแล้วกำลังจะไป airport ค่ะทุกคน <laughs> Sad อะไรถึงสนามบินแล้วทุกคน ไป เดินทางโดยกาตาร์แอร์ไลน์นะคะทุกคน คนเยอะมาก
Oh, you in your
เดี๋ยวจะไปหานั่งกินกาแฟก่อนนะคะทุกคน แฟนกลับส่วนหลิวก็กลับบ้าน <laughs> แฟนก็เดินทางไปต่างประเทศนะคะ กลับอเมริกาแล้ว เสียใจมากทุกคน Ready?
On?
ฮะ
Is it on?
Yeah.
Okay.
โอเค on นะ
Okay. Professional now.
Professional.
Okay, what would you like for coffee, darling?
Cappuccino.
Cappuccino?
Yeah, hot, darling.
Hot.
สั่งกาแฟกินกันนะคะ
Yeah. Venti cappuccino
Anything else?
and venti mocha hot.
โอ้กินกาแฟ นี่จะปวด
Would you like cream on top of
ท้องหรือเปล่า
Yes. And you want donut, darling? You want cake?
No, darling, I don't want.
No?
You, if you want, I eat with you.
Yeah. Let me have chocolate glazed donut. Oh, no, no, no. The blueberry. Yeah.
สั่งสตาร์บัคแล้ว ก็จะดื่มอะไรนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นั่งรอก่อนแฟนจะไปเช็คอินนะคะ ก็จะอยู่ที่สนามบินไม่นานหรอก
Thank you so much.
Thank you.
ตอนแรกให้ต่อเลยเอาแบ่ง
Darling, how you feel นะ
I feel sad.
โอ้โห เศร้าเหมือนกันทุกคนแฟนจะกลับแล้ว นะคะบินมาฉลองวันเกิดนะคะ แล้วก็
I feel sad.
กลับ มาไม่มาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะทุกคน ก็จะบินไปบินมาหากันอย่างนี้นะคะ จนกว่าวีซ่า K1 จะเสร็จนะคะ ก็คือวีซ่าคู่หมั้นนะดาเลย
Yeah,
I hope
soon.
yeah, soon. Soon.
Yeah, soon it'll be approved, and then we start the plan to come.
Yeah. แฟนบอกว่าก็คือเดี๋ยววีซ่าก็คืออนุมัติเร็วๆนี้แหละอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะวางแผนที่จะไป ย้ายไปอยู่ที่นั่นเลยนะคะทุกคน อืม ค่ะ ได้กาแฟแล้ว ถ้าลงไปนั่งดื่มข้างล่างนะคะ ดื่มกาแฟคิดว่าตอนนี้มันเช้ามากน่าจะร้านยังไม่เปิด ก็เลยซื้อข้างบน แต่ข้างบนก็คือจะไม่มีโต๊ะนั่งนะคะทุกคน ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาแบบที่นั่งหรือยืนดื่มเอาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าข้างล่างน่าจะยังไม่เปิดไป darling.
Let's go walk down and find Qatar. And then we'll sit.
Go down. Go down.
No, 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 down
อ๋อ
where they ticket. No.
อ๋อ โอเค ก็คือเดี๋ยวจะไปนั่งแถวกาตาร์แอร์ไลน์นะคะทุกคน แฟนบอกอุ้ยคนที่สนามบินสุวรรณภูมิเยอะมาก ไป เยอะมาก เดี๋ยวจะรอเช็คอินออนไลน์อาจารย์ น่าจะ
Hmm?
เช็คอินออนไลน์
No, kiosk. It's not online.
เอาหน่อออนไลน์ นี่แบบ ตื่นเช้าโพดทุกคน ก็เลยหน้าตาแบบว่าไม่ค่อยสดใสเหมือนนอนไม่พอตื่นเช้าเพราะว่าต้องรีบมาสนามบินกลัวไม่ทัน ก็เลยตั้งปลุกตั้งแต่เช้าแล้วก็เรียกรถมารับ กลัวคุณแฟนเขาจะตกเครื่องอะไรเงี้ย เลยแบบว่าเหมือนยังง่วงๆอยู่จ้ะ แต่เดี๋ยวดื่มกาแฟคงจะหายแหละ กับ บินโดยกาตาร์แอร์ไลน์นะคะ อันนี้หลิวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไร เพื่อนบอกหลิวแต่ว่าหลิวก็ไม่เข้าใจว่าทำอะไร อยู่เคาน์เตอร์ฟรีเดอร์สิ ให้เขาบินกลับไปก่อนแล้วส่วนหลิวก็อาจจะ บินไปเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ไปอยู่เลยเพราะว่าต้องรอวีซ่าแต่งงานก่อนจากทุกคน วีซ่าอเมริกาก็คือ จะรอค่อนข้างนานอยู่ ตอนนี้ยื่นเรื่องวีซ่าไปได้4 เดือนแล้ว รออยู่ หน้าตาเหมือนง่วงนอน ได้ที่นั่งแล้วทุกคน
I think this one.
มานั่งตรงนี้ This me
I think so.
คาปูชิโน่อ่ะทุกคน มานั่งดื่มกาแฟเพราะว่าเคาน์เตอร์ยังไม่เปิดนะคะทุกคน ยิงเลยนะ
Which,
มี
yes.
อ้าว no
Oh no.
<laughs>
I hold it.
เดี๋ยว เดี๋ยว นั่งดื่มกัน Careful.
Why you so far?
อืม
Why you so far?
เอาไปพอได้วันอยู่ and take video นะ
Mm.
รถ Hello.
Don't go far away from me.
โอเคเดี๋ยวนั่งดื่มกาแฟกันทุกคน รอเช็คอิน
Yeah, it's a little early,
อ๋อ
maybe
เพื่อนมองว่ามัน
15 minutes.
เขาเรียกอะไรเช้าเกินไปเร็วเกินไปอะไรแบบนี้แหละ
Why are you so far? You're too far away. <laughs>
อืม
Why you go so far away?
I love
There we go. That's good. I like this.
<laughs> อะไร comfortable
Uh-huh.
เรื่องนอนเฮิร์ตนะ
No, never.
อันนี้นั่งรอแบบรอเช็คอินนะดัน wait for check in รอ
Yeah, wait for check-in.
รอรอ รอเช็คอินอยู่ ดื่ม
Maybe another 5, 10 minutes.
กาแฟ ประมาณ5 นาที10 นาทีนะคะ ที่มาครั้งนี้ก็มาฉลองวันเกิด I talk about you come for celebrate birthday with me วันพิเศษนะคะเอาแบบ วันพิเศษก็คือวันเกิดเพื่อน ก็เลยบินมาหาก็มาฉลองนำกันจ้ะ มาฉลองไปโรงแรม ชื่อโรงแรมอะไร เป็นชั้นดาดฟ้าเขาก็จะมีเค้กเซอร์ไพรส์ให้ แล้วก็บรรยากาศดีดีนะ ก็ไปกันสองคน บรรยากาศดีวิวสวยอาหารกระแซบอาหารอร่อยจ้ะ แต่แฟนนี่สั่งกุ้งล็อบสเตอร์ส่วนหนูสั่ง ตอนแรกจะสั่งเป็ด เป็ดแกงเผ็ดเป็ดย่างอะไรสักอย่างแต่ว่าไม่มีมีแต่หมูอะไรเงี้ยก็เลยเอาหมูนั่นแหละอะไรเงี้ยเพราะว่าหลิวไม่ค่อยชอบกินอาหารทะเล อือฮึ ก็เลยอ่ะเป็นหมูก็แซ่บแซ่บที่อร่อยแล้วกับเขาก็เอาเค้กมา มาเซอร์ไพรส์วันเกิดอะไรอย่างงี้ คือจ้าวันเกิดจะอยู่ตรงสุขุมวิทจ้ะ จองล่วงหน้า I talk about you and me go celebrate a birthday then เช็คอินเสร็จแล้วเช็คอินเสร็จแล้วนะคะที่กาตาร์แอร์ไลน์เดี๋ยวจะขึ้นเนี่ยนะคะผู้โดยสารขาออกตรงนี้นะคะ โอ้ย โอ้ miss you นะ darling
I have to go now.
Yeah, darling, go upstairs soon นะคะทุกคนผู้โดยสารขาออก หมายเลข2ตรงนี้นะคะ โอ้
I love you. You know? I see you soon. Not goodbye. I see you soon.
See you soon นะ
I love you.
I love you too now. Oh my god. โอ้โอ้ darling โอ้ darling โอ้โอ้ darling อ๋อ คนแฟนก็กลับแล้วนะคะ เข้าไปข้างในแล้ว ส่วนเดี๋ยวหลิวก็จะกลับบ้านแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะนั่นแหละค่อยบินไปเยี่ยมเร็วๆนี้นะคะทุกคนฝากติดตามกด subscribe นะคะ กดติดตามด้วยนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้หลิวๆด้วยนะคะ โอเค วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ